เครือข่ายนะคะ คณะกรรมการศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนระดับจังหวัดนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะอยู่ในโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรนะคะวันนี้นะคะกิจกรรมของเรานะคะมีเป้าหมายอยู่ สิบแปด อำเภอนะคะโดยที่จะมีการ เป็นตัวแทนของเกษตรกรนะคะจาก สิบแปด อำเภอนะคะ เกษตรกรทั้งหมด ยี่สิบ คนนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่แหม รวมอำเภอแล้วก็จังหวัดอีก ยี่สิบ คนนะคะเป้าหมายก็อยู่ สี่สิบ คนนะคะวันนี้นะเจ้า กำหนดการของเราเนาะก็จะมีการ ชี้แจงแนวทางการดำเนินงานและกำหนดเป้าหมายการพัฒนาศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะแล้วก็จะมีการเสวนาแนวทางการขับเคลื่อนศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนะเจ้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มกันนะเจ้า ตั้งในห้องเนี่ยจะเป็นเกษตรกรนะคะอยู่ทั้งหมดนะเจ้าข้างนอกห้องนี่จะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะโดยเดี๋ยวเราจะมีการเวิร์กช็อปนะคะ ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> เสียงหาย โดยการจะให้แบ่งกลุ่มแต่ดูแห่งกรรมว่ามีคนมามากน้อยเท่าไหร่เนาะนะคะแบ่งกลุ่มเราก็จะให้อ่า เขียนใบงานสามใบงานนะคะแล้วก็ให้นำเสนอนะคะก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะกลุ่มหนึ่งสิบคนแบ่งกลุ่มสิบคนนะจ๊ะแล้วเราให้นำเสนอเนาะนะคะประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำหรับเกษตรกรจะต้องมีการคัดเลือกคณะกรรมการศูนย์จัดการศัตรูพืช อ่าของจังหวัดเจียงไฮ้เฮานะคะก็จะมีประธานรองประธานสองท่านนะคะอ่าเลขาแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะ ห้าคนจ้ะเล็งๆไว้นะเจ้าเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวภายหลังเนาะนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะเชิญท่านประธานกล่าวเปิดนะคะค่ะ
เชียงรายของเรานะครับ โดยเฉพาะวันนี้ผู้แทนจากทั้ง สิบแปด อำเภอนะแล้วก็จะมีของพี่น้องเกษตรกรอีก ที่เป็นประธานศจช นะ สิบแปด อำเภอ ซึ่ง ก็เป็นโชคดีนะครับที่ได้มีโอกาสได้มา ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชของสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงราย นะจากเดิมทีที่ย้ายมา ก็มาจากกลุ่มส่งเสริมพัฒนาการผลิตของสำนักงานเกษตรจังหวัดลำปางนะไปอยู่ที่โน่นได้หนึ่งปีนะ แล้วก็ย้ายกลับมาที่สำนักงานเกษตรจังหวัด เชียงรายเมื่อวันที่สี่นะสี่ที่ผ่านมานี้นะครับแล้วก็ได้มามีโอกาสได้ร่วมร่วมเปิดสองงานแล้วนะครับเมื่อวานนี้เปิดเรื่องของผึ้งนะครับวันนี้มาเปิดเรื่องศจชนะ เมื่อวานนี้จะเป็นงานรับผิดชอบของน้องออมนะน้องออมคนที่ถ่าย วี ดี อาร์ นี่นะ ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อออนชื่อจริงชื่อสุภากร
deaw wong พักนะ นะฮะ
ชื่อเล่นชื่อเดียว
ถ้าเป็นไตรโคเดอร์มาคาเชลาเนี่ยเราก็จับไว้สองอันก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่พูดว่าสามตัวใหม่ๆมีเยอะนะครับสามารถฆ่าปลวกก็มีนะ อ่าอย่างเงี้ยเดี๋ยว
เราต้องมาเรียนรู้กันนะเรียนรู้เพื่อจะให้เกิด
ทักษะนะทักษะให้เกิดความรู้ความเชี่ยวชาญนะ เพื่อจะให้ทันสมัยนะครับ การประชุมเครือข่ายคณะกรรมการศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนระดับจังหวัดในวันนี้นี่ก็ขอให้ดำเนินการไปตามให้วัตถุประสงค์นะที่วางไว้นะครับทราบว่าจะทำการ ประชุมเจ้าหน้าที่ในส่วนหนึ่งใช่ไหมครับแล้วในส่วนหนึ่งก็จะประชุม เกษตรกรนะฮะเพราะว่าเกษตรกรต้นแบบเพราะว่าถ้าประชุมพร้อมกันเดี๋ยวมันจะ ระดมความคิดเห็นมันอาจจะไม่ค่อยอะไรนะเกรงใจกันนะฮะ
เอาความจริงมาพูดกันเพื่อให้เกิดการพัฒนานะฮะดังนั้นถ้าจะให้ประสบความสำเร็จจริงก็ต้อง
ร่วมมือกันนะทำงานให้มันเป็นทีมงานนะ เรามีทีมงานระดับอำเภอเสร็จแล้วเราก็จะมีทีมงานระดับจังหวัด เสร็จแล้วเราก็ไปส่งท้าทายไปที่เขตนะฮะดังนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่ากับ ในการจัดงานครั้งนี้จะได้บรรลุวัตถุประสงค์สำหรับแนวทางการพัฒนาที่ผ่านมานั้นนะฮะ ทราบว่าจะมีอยู่ประมาณเก้าข้อนะฮะซึ่ง ก็ นำการจัดเวทีอยากให้มีการจัดเวทีสัญจรนะฮะอยากจะให้มีการพัฒนาสมาชิกนะที่ปีที่ผ่านมานะพัฒนาอะไรต่างๆทัศนศึกษาอะไรต่างๆอยู่ในส่วน
ถ้าสมมุติว่าเรามีงบประมาณนะฮะเราก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะฮะ หรือว่าเราสนใจนะเราก็อาจจะไป เรียกว่า
เอ่อจะไป ศึกษาดูงานได้นะฮะนี้ สร้างจิตสำนึกสมาชิกหันมาใช้สารสกัด
อะไรต่างๆเนี่ยที่ที่นำเสนอมาปีที่ก่อนมานี่นะ คือในส่วนที่เขาเรียกว่าถ้ามันมีปัญหาเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอา ปัญหาทั้งหลายเนี่ย มามาคุยกันอีกรอบนึงและก็การสร้างเครือข่ายนะฮะ ที่ที่นี่สำคัญเพราะว่าหนึ่งเนี่ย ในส่วนเครือข่ายมันจะเป็นทำให้เขาเรียกว่า
เรามีการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับการพัฒนาเครือข่าย และเรายังที่สำคัญที่สุดนะครับเรายังมี คิว อาร์ Code ไลน์ นะฮะของ
ศจชนะฮะอันนี้เราเป็นกลุ่มกันแล้วนะยังไงก็ เชิญหัวหน้าเข้าไปร่วมด้วยนะศจชของเชียงรายนะครับก็ได้เวลาอันสมควรแล้วเนาะก็หัวหน้าก็ขอเปิดการ ประชุมนะฮะเครือข่ายนะแล้วก็ขอให้การดำเนินการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับครับสวัสดีครับ